งาน 3 แบบที่จะสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วให้กับคุณ แบบที่ 1 ทำงานเพื่อเสร็จ มีกี่คนในที่นี้ครับที่ทำงานแบบที่ 1 ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในที่นี้มักจะทำงานแบบที่ 1 กัน เพราะคน 80% ทำงานเพื่อเสร็จนั่นเอง คุณเคยเห็นมนุษย์เงินเดือนหรือเปล่าครับ ที่รับคำสั่งจากเจ้านายมา และรีบลงมือทำอย่างรวดเร็ว เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีงานอีกต่อไป พวกเขาใจจดใจจ่ออยู่กับความสบาย เวลาพัก ตอนตอกกลับบ้าน ตอนที่ได้นั่งดูทีวีอยู่กับบ้าน ตอนเอาเอกสารไปวางไว้ที่โต๊ะหัวหน้า ตอนที่ไม่มีลูกค้าพูด คนพวกนี้ทำงานเพื่อรอเลิกงาน ทำงาน1อาทิตย์เพื่อรอวันศุกร์ ทำงาน1เดือนเพื่อรอสิ้นเดือน ทำงาน1ปีเพื่อรอปีใหม่ และทำงานทั้งชีวิตเพื่อรอเกษียณ แน่นอนครับ ถ้าคุณทำงานแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแม้แต่น้อยครับ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ครับว่า การที่เราทำงานแบบนี้ รับรองเลยครับว่าเราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในวงการที่เราอยู่ งานแบบที่2 ทำเพื่อทรัพย์ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ครับ ที่ยอมทำงานแบบนี้อยู่ ต่อให้คุณทำงานหนักขนาดไหน คุณไม่มีความสุขในงานที่คุณทำอยู่ เจ้านายของคุณจะแกล้งคุณ รังแกคุณ เอาเปรียบคุณขนาดไหน คุณก็จะทำมันครับ เพียงเพราะได้เงินที่มากกว่า ผมเคยทำงานเสริมครับ รับจ้างคีย์ออเดอร์ ผมคีย์ออเดอร์ในแต่ละวันมันก็ได้เยอะอยู่ แต่การที่ผมรับจ้างคีย์ออเดอร์ ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเลยครับ ไม่มีเวลากินข้าว ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาอยู่กับคนในครอบครัว ผมใช้ทั้งร่างกาย เวลา และสุขภาพของผมเพื่อแลกกับเงิน นี่คืองานแบบที่2 ซึ่งแน่นอนครับ มันทำให้คุณร่ำรวยกว่างานแบบแรก แต่คุณอาจจะต้องสูญเสียสุขภาพ เพื่อน ศีลธรรม และแลกมาด้วยความสุขของคุณ จากการที่คุณไม่ได้ทำงานที่คุณรัก อยู่ในสังคมที่คุณไม่อยากจะอยู่ และงานแบบสุดท้ายนี่แหละครับ ที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ คือการทำงานเพื่อความสุข ความสุขในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงความสุขของตัวเราเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นความสุขของคนรอบข้าง หรือคนที่มาใช้บริการของเราด้วย คุณคงเคยเห็นมหาเศรษฐีทั้งหลายใช่หรือเปล่าครับ ที่ออกงานกุศล คุณรู้จักโทนี่ โรบินหรือเปล่าครับ โทนี่ โรบินเป็นโค้ชที่ทำการสอนคนทุกๆวันเพื่อเปลี่ยนแปลง mindset เพื่อช่วยเหลือคน และการเปิดสัมมนาของเขา เขาเปิดสัมมนาใหญ่มากครับ และรายได้ส่วนหนึ่งเขาจะแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ เขาสร้างความสุขให้กับคนบนโลกใบนี้ ปลดล็อกชีวิตให้มี mindset ที่ถูกต้อง เขาชอบช่วยเหลือคนอยากเห็นคนมีความสุข เพราะความสุขของโทนี่ โรบินคือได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ได้เป็นไอดอลให้กับคนอื่น และแบ่งปันความสุขให้กับคนบนโลกใบนี้ และเศรษฐีหลายๆคนก็ทำงานเพื่อความสุขด้วยกันทั้งนั้นครับ คนที่ทำงานเพื่อความสุขจะเกิดความท้อแท้ได้ยากที่สุดครับ เพราะความสุขมันไม่เหมือนกับจำนวนเงินหรือจำนวนงาน แต่มันเป็นทรัพยากรภายในที่เราสามารถผลิตได้โดยไม่มีวันหมด ตราบใดที่เรายังมีความสุขที่ได้จากการทำงาน ที่ได้จากการช่วยเหลือผู้คน ถึงบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกหมดไฟลงมาหน่อยก็จริง แต่มันก็สามารถกลับคืนมาได้ในวันใหม่ คุณจงจำไว้นะครับว่าคุณทำงานเพื่ออะไร เราก็จะสุขเพราะสิ่งสิ่งนั้น แล้วตอนนี้คุณทำงานแบบไหนกันครับ แบบที่ 1 แบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ